ครับเจ้าคำแพงวิลาพันธ์สมาชิกสภานาสาัตร์เกิดฤกษต่างที่8คแขวงหัวพันธ์ขออนุญาตถามฐานสองปัญหาจะแมนคำถามหรือว่าแมนการเสนอกรแมนปัญหาที่หนึ่งต่อกับการติดปลายคำควันและห่านอาหารต่างๆอยู่ในตัวเมืองต่างๆนี่ปัญหาดังกล่าวนในที่พันธ์มาสภา,าสตาร์ก็เคยสเสนอ ก็มีกฎหมายว่าเดยกาันควบคุมไปเนาะแต่การจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายดังกล่าวเนั้นเห็นว่ายัางบทันเข้มงวดซึ่งปัจจุบันตามถนนหนทางยังมีภาษาของต่างประเทศทันหลายกว่าภาษาลาวอีกอย่างหนึ่งบางบางบางปลายก็เห็นว่ามีภาษาลาวอยู่ทึงแต่ภาษาต่างประเทศอยู่ทั้งลุ่มมันใหญ่กว่าจนบบเห็นว่าภาษาลาวมันอยู่บนไหนอันนี้ยังเสนอให้ทานว่าจะมีวิธีการแก้ไขแนวใด อันที่สองบรรดาการขนส่งสินค้าเข้าออกอยู่ภายในประเทศนี้ขับเจ้าเห็นว่ามีหางเสียงจํานวนหนึ่งว่าการนําเข้าสินค้าจากต่างประเทศนี้แมนลดขนส่งของประเทศดังกล่าวนั้นได้นําเขามาส่งอยู่จุดหมายอยู่ภายในประเทศเราได้แบบสะดวกสบายแต่ว่าสําหรับลดขนส่งของ ภายในประเทศเท่านี้จะส่งสินค้าออกไปต่างประเทศเห็นว่ายังอยู่ในกรอบที่จํากัดลายและลายประเทศกระบวกอนุญาตให้พอเ้าไปอันนี้ยังให้ท่านมีวิธีการแก้ไขเหนือในเพื่อให้ความสมดุลเพื่อสร้างเบียยเทศงานทําให้แก่แห่งงานเล่าตืน้นเนาะขอขอบใจท่านบะส่วนทานที่สีเนาะเขียวพันเนะาะการกระเพง เราเรื่องการติดป้ายอันนี้การเยอมครับว่ามันมีแท้เนาะในสังคมเพราะซ้อมมากกับขนาดป้ายเพราะเขาหนี่ก็ใหญ่โพดเนาะอ่าหลายประเทศเขาเจียวกะทิป้ายโฆษณาป้ายใหญ่เหมือนเขาเจียเอาอยู่นอกสซานเมืองพุ่นแต่ว่าอยู่ในตัวเมืองเขาไม่เห็นป้ายใหญ่เนาะอันนี้เพราะจะได้หมอบป้ายให้แขนงเกี่ยวของโดยเฉพาะเป็นแขนงสายข่าววัดถ้ำเนี่ยแหละในเบียร์วัธรรมนั้นเนาะจะได้มีการกำหนดระเบียบตืมเพื่อให้มันชัดเจน จะได้คนขว่ระเรื่องการออกอนุญาตที่บางทีเขากำหนดเป็นมาตรฐานให้เขาแล้วแม้แต่ขาเจะเฮดโลดเนาะมีแต่เพาไปกวดว่ามันมันถือมันบุธเนาะผ่านมาเวลาเขาเจ้าจะขอไ้ายเลยขาเจ้าต้องมาขออนุญาตก่อนนั่งเนี่บางทีเขากํำหนดเงินไขละเอียดแจ้งขนาดเร็วเพาก็สามารถเฮดโลดส่วนขนาดของตัวหนังสือเนี่ก็ต้องซ้ํววกากันเห็แล้วผมข้าพเจ้าก็เคยทวงอยูะ เออหนังสือเล่าอะไเนี่ยมันมีแถวหนึ่งแต่ว่ามันมีตัวหอยเนาะเออวันยุทธเนะเออมันจะเกินแถวตัวหนังสือแสดงแล้วถอกส่วนต่างประเทศบอกเขาใจเลยเขาบวกทั้งวันยุทธเขาน่ำเลยมันเป็นสามแถวอะไเออแสดงแล้วเวลาไปใส่ตัวหนังสือต่างประเทศมันก็ใหญ่กว่าเขาหลายอันนี้จะเป็นความข้าใจของผู้เฮ็ดป่ายเด้สวนห้ายก็เป็นต่างประเทศที่เขาเจ้ามาทำมาหากินมาขาคลายเนาะอยู่ประเทศเท่าอันนี้นั่นแหลจะได้เก็น ความจบความงายอนาันสองมันก็เป็นสองวางขวบบอดีเนาะตอกลิมเขานั้นส่วนอาการขนส่งเนาะอันที่สองขนส่งเนึ่งขวบมานี้มีรถต่างประเทศเนี่ยขนส่งสินค้าเขามาไปได้ประเทศถึงจุดหมายปลายทางแต่รถเท่าออกไปบ่ได้เนาะอันนี้โด้วยร่วมกันในหลักการเพราะก็มีสัญญาเนาะขนส่งระหว่างสองประเทศเช่อม่ันธุ์มาเนี่ยกับไทยเนี่ยได้เส้นแล้วหมายว่าใส่ระบบหัวหลักข้างหลัง อันที่เห็ุได้ดีเลยมันอยู่แข็งบอ่อแก้วเออแต่หัวไส้ไปหาบอ่อเต้นของแข็งนนท่าอันนี้มันแต่ปฏิปฏบัติแล้วแต่ไท่มากกันมันเขาเจ้าพวกมาไล่ขวัวกลับมาจอดอยู่ขัวมิตรภาพซนะีหนเนาะจากนั้นก็นเป็นรถเหล้าเขาพวกมาไล่ใา,ายแกมาหดบ่อหันะอหนะของไซเดนลาวจีนแล้วลกระโก,กงกระขามจากสินค้าจากจีนไปกันเส้นเดียวกันแต่ว่าชุดอืด่นๆนี่ยังเห็นบนท่านใดอันนี้คือว่าทางกำรังโยธาธิการขนสง่งจะได้สืบต่อ นะปรึกษาเรือกับประเทศเกี่ยวของแต่ในกรณีที่สินค้านําเข้ามาเนี่เพราะอนุญาตให้สินค้าที่บาาริษัทเทียนไทได้โดยเฉพาะเป็นสินค้าโครงการบรคือโครงการเหุทาดโครงการไฟฟ้าที่ต้องในน้าใสพหาหนาะเฉพาะในการหลักเกนเหมนแต่อนุญาตเข้ามาแต่มีบางกรณีรถที่เข้ามาแล้วก็โซ่การอะไรก็เป็นต้องยอมรับว่าพี่บ้านพร้อมพี่บาเด้คนเท่ากับไปใส่เขาจะเอามาบุถือเขาคนทรงราคาถือก็ไปใส่ของเขาอันน อันนี้คือแมเนเบื้องล่างเท่ากับตอวเลยคุมข้องสนเขาว่ารถขั้นดังกล่าวนี่เขามาแล้วจักวาันม,มัต้องออกนะอันนี้ครับจะได้ใส่ระบบติดตามตัวิดตืมะระวางด่านและภากส่วนพิสูจนคนส่งแต่สําคัญเท่ากับตอวเลยศึกษาอบรมระดับคนเข้าเนาะธุรกิจผู้ประกอบการภายในเข้าตัวในน้ำใส่กันคนส่งที่ถือต้องนะในความเดียวกันนั้นอยู่ทั้งสายแดนทั้งทิศตะวันออกเนาะเพราะเขาก็ยังจํากัดบ่ได้ เน,นี่จะมีบางพระหนาในี่ยจึก็บ่เพียงพ่อแต่ว่ากระบ,บี่ลดพระหนาจากเพื่อนบาดก่เคี้ยงเนาะจากโซกซ,ซเวียดนามเนี่ยเขามาค้นโดยเฉพาะโครงการเหตุถารต่างๆอันนี้เพระเาะเขาจะได้พร้อมกันลดพรสองมากอะคันเขามาค้นนั้นพอเขาต้องได้บังคับเขาจะจดทะเบียนเนาะการบริการขนส่งยาล่าเสียอากรการขนส่งตามกฎหมายอยู่แล้ว,ลวจึงปฏิบัติถึงต้องแต่โดยร่วมแล้วก็ต้องใน แต่แต่มีการปรับปรุงบรรดาสมาคมค้นทรงเล่าเนี่ยให้มีพานะค้นทรงมาตรฐานสากลนดีขึ้นกัาเขา สำหรับเนื้อในใจความรักของคลิปนี้แมนหมดลงไปแล้วแต่ว่าแอดมินจะเอาคลิปประสมอีกคลิปหนึ่งมาต่อใส่ทั้งหลังเพราะว่าคลิปประสมที่แอดจะมาต่อใส่นั้นแอดมินบอกหูว่าจะใส่ซื้อคลิปแนวใดและแอดมินอยากเคียร์คลิปประสมนี้ให้มันหมดหมดไปก็ไดเอามาต่อใส่ทั้งหลังซะถาว่าแงกเป็นคลิปหนึ่งคนกับคือสีโบเบิงสําหรับทุกท่านอย่าก,กดออกคลิปกับกดออกใดเลยเนาะเพราะว่าเนื้อหาที่ว่าแอดมินใส่ในโปกคลิปนั้นได้หมดลงไปแล้ว ขอเฮียนท่านปัญญาเอกใส่สมพรภูมิหารกรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคประธานสภาแห่งศาสตร์ที่เคารพเลยนับถืออย่างสูงท่านประธานและคณะประธานกองประชุมที่นับถือท่านประธานสารประสุนงุศุดและหัวหนา้าองค์การในยัการประสุนงุดที่นับถือบรรดาท่านสมาชิกสภานักศสตร์แขกที่มีเกียรติที่นับถือแหละแพงครับจ้ามีความภาคภูมิใจ แต่ถือเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับมอบหมายจากฐานประธานกองประชุมให้ตั้งนาคณะประจำสแปลงาศาสตร์ประกอบคำเห็นตบทรายงานของสารปาส่วนหงสุดและปองการัยาการปารส่วนหงสุดเกี่ยวกับการประเมินผลการจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายคงเขตยุติธรรมสี่ฉบับในกองประชุมสมัยสามัญเถือกที่หาของสแปงาศาสตร์สุติเก่าในครั้งนี้ผ่านการติดตามกฎกาของคณะประจำสแปลงศาสตร์ และการรายงานของสารปาสนหูงสุดและองค์การอนนัยการปารสนุงสุดคณะประจำสแห่งศาสตร์ตีราคาสูงต่อสององค์การที่ได้เป็นเจ้าการดําเนินการประเมินการจัดตั้งปฏิบัตกดดิกฎหมายว่าด้วยสารปาสนกฎหมายว่าด้วยองค์การอัยการป่าศนกฎหมายว่าด้วยการดําเนินคดีแพงกฎหมายว่าด้วยการดําเนินคดีอาญ,ญามีผลสําเร็จและสามารถนํามารายงานต่อกองประชุมสมัยสามัญถือทีทห่าของสแห่งศาสตร์ สุดที่เก่าในครั้งนี้คณะประจำสแปลงศาสตร์เห็นดีโดยพื้นฐานต่อเนื่อในบทรายงานของสารปาสนงสุดและองค์การอัญ,ญาการปาสนงสุดเกี่ยวกับการประเมินผลการจัดตั้งปฏิวัติกฎหมายคงเขตยุติธรรมซีสฉบับดังกล่าวซึ่งเห็นว่าบรรดากฎหมายเหล่านั้นได้กลายเป็นเครื่องมือทางด้านนิติกรรมที่เป็นระบบครบสุดให้แก่การเคลื่อนไหวเวียกงานของสารปาสน องค์การอัยาการปาซนและพักส่วนที่เกี่ยวข้องในการปกปองสิทธิและผลประโยชน์อันสอบธรรมของหลักร,ร่วมมูและพละเมืองบรรดาองค์การและภักส่วนที่ดำเนินคดีอยู่ในประเทศเฮาได้รับการสร้างต่างขึ้นอย่างเป็นระบบและได้รับการปรับปรุงไปเคี่ยงขู่กับการกำหนดรลบทบาทหน้าที่และขอบเขตสิทธิอำนาจของแต่ละองค์การในแตลยย่ละระยะอย่างละเอียดจะแจ้ง เฮดไทยบรรดาองค์การเหล่านั้นมีการเติมไงนักแนนและเข้มแข็งเป็นเก่าๆมาในการเ,าเป็นเก่าๆมาสามารถเคลื่อนไหวปฏิบัตินาทีแก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆในสังคมได้เป็นอย่างดีประกอบส่วนสําคัญขเขาในการปกปักพักษาและสร้างซาประเทศศาสตร์ก็คือการยกสูงคุณภาพในการคุ้มครองรัฐคุ้มครองสังคมโดยกฎหมายให้มีความเข้มงวด มีความยุติธรรมและมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นเก่าๆมาเคียยงคู่กับด่านดีที่พ้นเด่นก็ยังเห็นว่าการจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายเหล่านั้นยังมีด่านอ่อนขอคงข้างจำนวนหนึ่งที่เล็งท่วงให้ผัวเฮาต้องได้แก่ไขรเป็นต้นการโฆษณาเผยแพร่ซีกฎหมายดังกล่าวยังบททันกว้างขวางลึกซึ้งและทั่วถึงทุกเป้าหมายในสังคม บรรดาประกดการอยทอทอและประกดการละเมิดกฎหมายในการจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายดังกล่าวยังมีลักษณะแพร่หลายและบทท่านได้รับการแก้ไขอย่างเข้มงวดและทันการการพันขยายมาตราของกฎหมายที่กำหนดให้ออกเป็นนิติกรรมใต้กฎหมายมอย่างสักาบางกฎหมายพันขยายบทท่านสำเร็จการปรปับปรุงกงจักการจัดตัง้งการประกอบบุคลากรการกำหนดระบทบาทสิทธิ์นาที่ ขององค์การที่ัพิสอบการดําเนินคดีตามขบวนยุติธรรมยังบทท่านเป็นระบบครบสุดและนักแดงมีบางเนื้อในมาตราของกฎหมายการจะตักปฏิบัติบทท่านเป็นเอกภาพและเข้มงวดการปฏิบัติหลักการและกลไกลดําเนินคดีเป็นต้นการประกอบข้อมูลหลักฐานการเก็บกรรมข้อมูลหลักฐานและการพิสูจน์ข้อมูลหลักฐานในกา การนำใส่วิธีการซืบส่วนซอบส่วนการนำใส่เจ็ดปฏิกัสกัดกันการโตแยงโตเทียงข้อมูลหลักฐานในที่ประชุมศาลการปฏิบัติกำหนดเวลาในการดำเนินคดีแพงและคดีอาญาจำนวนบาน้อยยังปฏิบัติบททันทึกต้องและเข็มงวดตามที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายการติดตามกฎกาการสารสมทบในการแก่ไขคดีของบรรดาองค์การในระบบ การดำเนินคดีตามขบวนยุติธรรมยังบททนแข็งแห้งโปง่งใสและนักแนนสภาพคำตัดสินของศาลได้ใส่ได้เด็ดขาดมีจำนวนลงหลายแต่การจัดตั้งปฏิบัติศักษะแก่เงาจำนวนหนึ่งบททนได้รับการเอ่อบททนรับความยุติธรรมบางกรณีมีการเลือกปฏิบัติหรือบุษมาศจัดตั้งปฏิบัติใดเป็นซองวางให้คู่ความเคียนคำห้องหาลายผักส่วน องค์การได้มีความหัพิดารอบในการแก้ไขบางกรณีมีคำเห็นโบไปร่วงเดียวกัน้าให้คดีลบไปลบมาโบมีที่สิ้นสุดเฮ็ดให้การดําเนินคดีตามขบวนยุติธรรมโบมีความศสกธิ์และเข้มงวดตามกฎหมายหางเสียงหางเสียงสังคมจํานวนหนึ่งเกิดมีความระแวงสงสัยต่อขบวนยุติธรรมก็คือการบริหารรัฐขององค์การอํานาจรัฐของเขาสาเหตุต้นต่อ ให้มีขอ้อคงข้างนั้นก่อนอื่นมดแม่นย่อนคงจัดก,การจัดตั้งขององค์การที่พิสอบน์ดำเนินคดีตามขบวนยุติธรรมอย่างบทท่านเข้มแข็งนักแนนท่านแถวบุคลกรอย่างคาดทั้งคุณภาพและปริมาณจรรยาบรรณจรรยธรรมของพลงานอย่างบทท่านนักแนนกฎหมายนิติกรรมไต่กฎหมายจำนวนหนึ่งยังมีซองว่างก,กลไกดำเนินคดีตามขบวนยุติธรรมยังมีลักษณะเปิดกว้างเกินไป งบประมาณและวัตถุอุปกรณ์เทคนิคที่จำเป็นหับใส่ในการดำเนินคดีตามขบวนยุติธรรมอย่างขาดเคินเฮียนคณะประธานบรรดาฐาตแขกมีเกียรตที่นับถือสำหรับทิศทางในต่อดาและมาตรการแก้ไขพื้นฐานคณะประจำสแปงาศาสตร์แมนเห็นดีตามบทรายงานของสององค์การที่ได้รายงานไปแล้วนั้นแต่ขอเน้นติมบางปัญหาดังนี้ ก็ทิศทางมาตรการร่วมที่พัวพันธ์ธงการจัดต่างปฏิบัติกฎหมายทั้ง4ฉบับ1นสารปลาสนและองค์การอายการป่าสนเพิ่มทวีโฆษณาเผยแพร่กฎหมาย4ฉบับดังกล่าวโดยสฉพาะใบกฎหมายวนาดยการดำเนินคดีแพงให้กว้างขวางลึกซึ้งทั่วถึงและแทรกกับเป่าหมายเป็นต้น พนักงานที่พับพูิสอบในการดำเนินคดีตามขาบวนยุติธรรมต้องกํำแนนเนื้อในของกฎหมายแน่ใส่สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อเนื้อในของกฎหมายมยกสูงสติเคารพและปฏิบัติกฎหมายในถั่วสังคมให้สูงขึ้นโดยติดพันกับการวางมาตรการสกัดกั้นและแก้ไขบรรดาปรากฏการณ์และพฤติกรรมที่เป็นการละเมิดกฎหมายอย่างเข้มงวดส สารปราสนสูงสุดและองค์การอัยาการประสนสูงสุดหีบห่อนประสานสมทบกับผักส่วนที่เกี่ยวข้องค้นคว้าพันขยายบรรดาม,มาตาของแต่ละกฎหมายที่ได้กำหนดให้ออกเป็นนิติกรรมไต่กฎหมายเพื่อเฮดให้มาตาเราดันได้รับการจัดตั้งปฏิบัติโดยไวัยพบกันนั้นก็ให้ซืบต่อค้นคว้าและปรับปรุงเนื้อในบางผคกมวดและมาตาของแต่ละกฎหมายที่เห็นว่าบททันสดคลอง หรือซับซ้อนกับบตรตาของกฎหมายสบับอื่นเพื่อเฮ็ดให้บรรดากฎหมายดังกล่าวมีเนื้อในหัดกลุ่มจะแจงสอดคลองกลมเกี่ยวและสามารถปฏิบัติได้สาศาลปลาสนองค์การอัยการปลาสนหรือองค์การที่ฮับพิสอบดำเนินคดีตามขบวนยุติธรรมต้องได้เอาใจใส่ปรับปรุงกงจัดก,การจัดตั้งแต่ละขันติดพันกับกำหนดระบทบาทสิทธิหน้าที่ และแบบแผนวิธีฮ็ดเวียกให้ทึกตองสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงแต่ละระยะเพื่อฮับประกันให้การปฏิบัติหน้าที่เบียงงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 4. สารประสนุงสุดองค์การอัยการประสนุงสุดและพักคส่วนด่กเกี่ยวข้องเพิ่มทวีบำรุงสร้างทันแถวพลังงานที่ฮับพิสอบการดำเนินคดีตามขบวนยุติธรรมให้มีคุณภาพออให้มีคุณถาดการเมืองคุณสมบัติสินธรรมปฏิบัติ จัญญาบันจัญญาธรรมให้นักแนนมีความหู้ความสามารถความสำนิษฐ์สำนันงานมีความับพิสอบสูงต่อ,ตอการปฏิบัตินาทีเบี่ยงงานพร้อมทั้งสุกยู่ติดตามพวดกาการปฏิบัตินาทีเทลายญานแนใสสกัดกัดพญาตอัญยสิทธิการสวยใสนาทีตำแดงเพื่อหาผลประโยชน์แก่ไขหางเสียงและบรรดาพกฏการหยอดถอที่เกิดขึ้นภายในให้ลดลงอย่างเป็นหุปธรรมหา สารประชนยุคสุดองค์การนัยการปราชญนยุคและทุกผักส่วนที่เกี่ยวข้องในการดําเนินคดีตามกระบวนยุติธรรมปรับปรุงกลไกการดําเนินคดีให้หับประกันความทึกตองหอบดานครบถวนภาวะวิสัยมีความโปรง่งใสและเป็นธรรมอย่างแท้จริงหับประกันสิทธิเสมอภาคของคนละเมืองต่อนหน้ากฎหมายผู้กระทําผิดต้องถึกลงโทษอย่างเข้มงวดและผู้บริสุทธิ์เด็ดขาดบ่อยถึกลงโทษ การแก้ไขข้อขัดแยงทั้งแพงต้องถือเอาการศึกษาอบรมแนวคิดเป็นพื้นฐานเอาการไกลเกีย่ยเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นและเอาการตัดสินของศาลเป็นมาตรการสุดท้าย 6. ศาลประสนยงสุดและองค์การอนยการประสนยุดุให้ซืบต่อทบทวนและประเมินผลการจัดต่างเปรียบกฎหมายในคงเขตความพิดชอบของตนเป็นเจรลระยะ เพื่อแก้ไขปัญหาทันการกับสภาพการและแทดเหมาะกับสภาพความเป็นจริงเจดรัฐบาลเพิ่มทวีการสี่นำองค์การสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจภาษีปา่าไม้องค์การปฏิบัติคำตัดสินของศาลยกสูงความผิดชสอบในการปฏิบัติพระบุตรบาทสิทธิ์หนนาทีของตนตามที่ได้กำนหนดไว้ในกฎหมายให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผล ค้นคว้าเพิ่มจำนวนะะรัฐกรงบประมาณอุป,ปรกรณ์และเทคนิคที่จำเป็นให้แก่องค์การที่พิสอบในการดำเนินคดีตามขบวนยุติธรรมโดยเฉพาะแมน่นสารปาสนองค์การอักการประชาชนแต่ละขั้นให้สามารถตอบสนองนาทีการเมืองในแต่ละระยะ 8. สภาแห่งศาสตร์สภาปลาซนแขวงเพิ่มทวีการติดตามกวลัาการเคารพปฏิบัติกฎหมายคงเขตยุติธรรมให้เป็นระบบต่อนเนื่อง ติดตามกฎการุกยู่การประเบินผลการจัดต่างปฏิบัติกฎหมายในคงการต่างๆเพื่อรายงานต่อกองประุมสภาองศาขอขอ,ขอทิศทางมาตรการเฉพาะที่พัวพันถึงการจัดต่างปฏิบัติแต่ละกฎหมายหนึ่งกฎหมายว่าด้วยสารปาสนค้นคว้าประปรุงกงจัดก,การจัดต่างกำหนดซิทหนาที่ของสารปาสนแต่ละคันให้ครบถ้วนละเอียดจะแจงเป็นต้น สารปราสนเขตในอำนาจพิจารณาตัดสินคดีอาญ,ญาคดีแพงคดีการฆ่าและคดีเด็กเพื่อให้ซดคล้องกับสภาพการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบันเป็นต้นมาตราเสาหกและมาตราเสาเจ็ดค้นคว้าปัปปุงเนื้อในมาตราสีบสี่ที่กำหนดสิทธิและนาทีของจ้าสารให้ละเอียดจะแจงตื่ม เพิ่มทวีการปฏิบัติสิทธิอำนาจของสารปาสนในการดำเนินคดีของสารขันตนขันอุทธรและขันลบล่างให้เข้มงวดว่าสาลขันตนและขันอุทธรมัศสารพิจารณาตามข้อมูลหลักฐาน,นให้เข้มงวดทึก้องตามกฎหมายและเหตุการณ์ตัวจริงเหตุให้คำตัดสินและคำพิพากษาของศาลมีความศักซิทธ์และสามารถจัดตั้งปฏิบัติได้สองกฎหมายว่าโดยองค์การอายการปาศน ปับปรุงปงจักการจัดตั้งการดําเนินการกําหนดผลบทบาทสิธิ์และหน้าที่ขององค์การอัยการปราสนในการติดตามกฎการดําเนินคดีปกครองเพื่อหับประกันให้คณะสารปกครองสามารถเคลื่อนไหวดําเนินคดีอย่างเป็นหุปธรรมและมีประสิทธิผลค้นคว้าเนื้อในของกฎหมายที่ยังบวสามารถจัดตั้งปฏิบัติใดจํานวนสามมัตตาคือมาตศา้าสามขะกรรมการอัยการปราสนขันทองทิน มาตรา39การติดตามกวกาทั่วไปและมาตรา40ซิดและนาทีขององค์การอัยการปราชนในการติดตามกวกาทั่วไปเพื่อปรับปรุงในต่อหน้าค้นคว้าออกคำแนะนำละเอียดเกี่ยวกับการสร้างฟ้องผู้ถือหาข้นสาลโดยกงให้องค์การอายการปราชนและแต่ละขั้นเป็นเอกภาพในกระบวนการจัดตั้งปฏิบัติตัวจริงตามที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายมาตรา46ค้นคว้าสร้างกลไก ประสานงานระหว่างองค์การอเยนการประสานยุสุดกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นตัวหนของวาระการสนังานนในยกรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมองค์การสืบสวนสอบสวนเพื่อหับประกันแห้แการจัดตั้งปฏิบัติมาตรา40การติดตามกวดกาทั่วไปมาตรา43การติดตามกวดการกับยดกฎหมายขององค์การสืบสวนสอบสวนมาตรา5 2การติดตามกวดกาการปฏิบัติคำตัดสินของศาลและมาตรา5 4 การติดตามวกวก้าการปฏิบัติกฎหมายในสถานที่กักตัวสถานที่กักขังศูนย์ดัดสร้างและไข่ดัดสร้างแต่ตัวนี้ในระยะาที่ผ่านมาองค์การอัยาการก็ได้มีความพยายามได้เหตุบันบันทึกประสานงานกับฝักส่วนต่างๆได้หลและตามติดตามใเนาะสามกฎหมายว่าด้วยการดําเนินคดีแพงพันขยายมาตราของกฎหมายที่กําหนดให้ออกเป็นนิติกรรมแต่กฎหมายจํานวนสองมาตราให้สําเร็จคือมาตรา38 มัตราหกค้นคว้า,วาปรับปรุงเนื้อในของกฎหมายว่โดยการดําเนินคดีแพงมาตราเสาเอสิทธและนาทีของสาลรประสนเขตและมตัตราสาสิบเก้นนาซิาทีของจ่าสารในซอดของกันเพิ่มทวีการปฏิบัติแลักการดําเนินคดีหอบด่านครบถวนและภาวะวิสัยตามที่ได้กำหนดไว้ในมตัตรา17ให้ถดทึกตองและเขมวดโดยเฉพาะการประกอบ ข้อมูลหลักฐานและการเก็บกร,รมข้อมูลหลักฐานการพิสูจน์หลักฐานและการโตแยงโตว่าที่ในที่ประชุมศาลเอาใจาใส่ปฏิบัติกำนดเวลาในการดำเนินคดีอยู่สาลแต่ละคันให้ถึกตองและเข้มงวดเป็นต้นอยู่สารขันตนได้กำหนดเก่าเดือนเนาะสารขันอุทธร์สี่เดือนอสารขันลบล่างสามเดือนตามที่กำหนดไว้ในมาตราสามสิบของกฎหมาย กฎหมายดำเนินคดีหอบดานคบออหอบดานคบทวนและภาวะวิสัยโดยเฉพาะเหมือนการดำไส้มาตรการมาตรการในการสืบสวนสอบสวนการเก็บกลัมข้อมูลหลักฐานการพิสูจน์หลักฐานต้อรับประกันความถูกต้องตามกฎหมายเสด้จกำหนดไว้เพิ่มทวี่การปฏิบัตเิเจดมาตรการสก,กัดกั้นตามไ่ได้จกำหนดไว้ในมาตรา1น6งย เป็นต้นการกักตัวการการกักตัวการกักตัวการจับตัวการกักทางพางและมัดการปล่อยตัวพางต้องในรับประกันความทึกตองตามกำหนดไว้ในมนตาตรา138-139และ142และ143เอาเใจใส่ปฏิบัติกำหนดเวลาอยู่ทุกขั้นตอนของการดำเนินคดี ยุทุกขั้นตอนอขั้นเข้มงวดทึกกฎหมายกำหนดไว้เป็นต้นมาตราหน่อยหาสิบสองกำหนดเวลาในการค้นคว้าคดีและลงคําเห็นขององของหัวหน้าอ,องค์การอัยการและมาตราอืี่เกี่ยวข้องปฏิบัติพลบุตรบาสิทธิ์แลนะนาทีได้กำหนดไว้ในกฎหมายที่นักบุท่านได้รับการจัดตั้งปฏิบัติคือมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดการสร้างฟ้องขึ้นศาลโดยกง เป็นหูประรมโดยการประสานสมทบกับเจ้าหน้าที่องค์การสืบส่วนสอบสวนและสารป่าสนคน้นคว้าวิธีมาตรการในการจัดตั้งปฏิบัติมาตราสองร้อยห้าสิบหและมาตราสอ้อยห้าสิบการปฏิบัติคำตัดสินประหารชีวิตเนาะการตัดสินประหารชีวิตเฮียนคณะประธานบรรดาทาน,ดดาานแขกที่มีเกียรติแลยนับถือ บทประกอบคำเห็นของขดับประจำสภานศาสตรต่อบทรายงานของสารปราสนหนงสุดและองค์การอิยา,ารปราสนหนงสุดในการประเบิอนผลการจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายสีสฉบับดังกล่าวอาจจะบทันครบถ้วนและหัดกลุ่มจึงเฮียนเสนอกองประชุมเพื่อพิจารณาตื่ม